นักข่าวเอามาจากไหนอะว่าประชาชนตื่นตระหนกและตื่นกลัว
นั่นน่ะสิอันนี้
เพราะว่าเราดูข่าว NBT ที่ไปสัมภาษณ์ชาวบ้านที่ชายแดนน่ะ ทุกคนเขายังอยู่กันดีแล้วก็
ใช้ชีวิตปกติ
ใช้ชีวิตปกติ แล้วเขาไม่ต้องการให้มีการปะทะอะไรกันเลยเขายังคงอยากเดินทาง
อืม ไปมาหาสู่
ข้ามแดนไปมาหาสู่ค้าขายกันไป คนกัมพูชาเด็กนักเรียนอะไรมาเรียนหนังสืออยู่เมืองไทยบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ย แขกคิดว่าความตึงเครียดและความเปราะบางสถานการณ์ชายแดนกัมพูชาอยู่ที่กรุงเทพค่ะ
ใช่คนที่นั่งอยู่ในห้องแอร์กรุงเทพอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์
ไม่ไม่ได้อยู่ที่ชายแดน
ใช่
อยู่ที่กรุงเทพนะคะและโดยเฉพาะอย่างยิ่งสภาวะเปราะบางอยู่ที่สื่อมวลชนในกรุงเทพมากกว่าอยู่ที่ชายแดนกัมพูชา
นอกจากนี้ทางกระทรวงกลาโหมของกัมพูชาก็ออกแถลงการณ์นะครับว่ากัมพูชาไม่ได้ถอนกำลังทหารออกจากพื้นที่ที่เป็นแดนอธิปไตยของกัมพูชาซึ่งข่าวนี้ พอแปลมาเป็นไทย คนไทยก็บอกว่าโอ้ยกัมพูชาตลบตะแลงไม่ทำตามข้อตกลงก็อย่างที่รัฐมนตรีช่วยกลาโหมบอกไงครับว่ามันเป็นการปรับกำลังทหารเข้าไปสู่ข้อตกลงเดิมในปีหกเจ็ด
อืม
นะครับ
<laughs>
เนี่ยฮะคือบางทีการแปลข่าวอะไรแบบนี้แล้วก็สื่อไทยก็ไปพาดหัวว่ากัมพูชาย้ำไม่ได้ถอนทหาร ก็ไม่ถอนทหารไงครับ
ก็ดิฉันถึงบอกไงคะว่าความเปราะบางเนี่ยหนึ่งไม่ใช่ความเปราะบางสถานการณ์ไทยกัมพูชานะคะเป็นความเปราะบางทางสติปัญญา
อืม
ที่เกิดขึ้นในหมู่สื่อมวลชนในกรุงเทพเพราะสถานการณ์ที่ชายแดนน่ะเขายังไม่รบกัน
อืม
เข้าใจไหมคะว่าเขายังไม่รบกันมันมีแค่ว่ามันเป็นอิชชูว่าเอ๊ะ ฉันคิดว่าตรงนี้มันเป็นของฉันทางเราก็บอกว่ามันเป็นพื้นที่ที่ยังคงพร่าเลือนกำกวมอยู่
อืม
การปักปันเขตแดนในแง่เทคนิคของการทำแผนที่อ่ะมันยังไม่เสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์เพราะพื้นที่อันกำกวมเหล่านี้ มีทุกแห่งบนโลกใบนี้ข้อที่หนึ่ง
อืม
แล้วหน้างานมีการขยับล้ำเส้นเข้ามานิดหน่อยจึงเกิดความตึงเครียดกันเกิดขึ้นเมื่อเกิดความตึงเครียดว่ามีการปะทะกัน เล็กๆนะคะก็มีการเจรจากันว่าเธอขยับไปสู่จุดที่เธอเคยอยู่ได้ไหม
อืม
อ่ะเมื่อคุยกันแล้วก็อ๋อโอเคเราก็ขยับไปสู่ในจุดที่เราเคยอยู่ ไม่ได้ล้ำเข้ามา มันเมื่อมันไม่มีการยกกำลังมันจึงไม่มีการถอนกำลังไงคะเข้าใจปะ
อืม
มันไม่มีการยกกำลังมารบกันมันจึงไม่มีการถอนกำลังออกไป มันเป็นแค่ว่าขยับเกินมานิดนึงแล้วก็อ่าเธอเกินมานิดนึงนะขอเธอขยับออกไปจุสู่จุดที่เราตกลงกันปีหกเจ็ดได้ไหมเขาก็ขยับออกไปให้แล้วแค่นั้นเองค่ะคุณผู้ชมแต่ในในกรุงเทพเนี้ยจะลบให้ได้
ที่เราเคยตรงไว้ว่าเมื่อปีที่แล้วอ่า อืมนัก
ดูหนังเยอะไป
ไม่ว่าจะเป็นสื่อไทยก็ตามไม่ว่าจะเป็นผู้สนับสนุนบางพรรคการเมืองก็ตามที่แปลวันมาเอาแต่แปลข่าวมาโดยที่ไม่เข้าใจบริบทเนี่ย จะนำไทยเข้าสู่สงครามตลอดเวลามันไม่ได้นะครับ